คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่
เอาไป
พี่เห็น น้อง ต้องชะตา เสน่หา เสียยิ่ง เหมือนสอนมาปัก รักยิง แอบมองขวัญมิ่งชะไม
มาเกี่ยวกลางลูกกลางทาง มีเยี่ยงอย่างเรื่องนั้น นี่เราเพิ่งเคยพบกัน จะผูกสัมพันธ์มันไหม
อยากทำความ รู้จัก จะขอทัก แม่คุณ
นี่พี่ จะมาเกื้อหนุน น้องชอบส่วนบุญรู้ไหม
งั้นพี่จะพา เข้า วัด ให้พระท่านสัก น้ำมนต์
น้องคงจะร้อนเหลือล้น
ชอบไหมจ๊ะ
น้องโดนน้ำมนต์ไม่ได้
ผี งั้นพี่ขอถามถึงบ้าน อยู่ที่ไหนกัน อย่ากลุ้ม
บ้านน้องอยู่ลึก ใครลุง อยู่ ต้องชุมป่าใหญ่
อยู่ลึกซะด้วย หน้าหมู่บ้าน คงมียามพี่จะ ไปถามหาบังออน
ยามก็จะเห่า จะหอน แล้วเปิดกลอนบ้าน ให
แสดงว่าเลี้ยง้สุนัขด้วย
ยามหอน ถามเขาสิไอ้ที่หอนน่ะยามหรือไอ้บิ๊กผัวเขา
ใคร
ไม่รู้จักเหรอ
ใครมีผัว
ก็เวลาทะเลาะกับผัวเขาชอบให้ผัวนอนในกรงหมา
นี่ไปดูเรื่องของเขาได้ยังไงนะฮะ
คนละบ้านกัน
มีเบอร์โทร ไม่นาน ไว้โทรคุยกัน ดีกว่า
ที่ต้องใช้จิตภาวนา สัญญาณจะมาหาได้
พี่เริ่มหิวข้าวมืดค่ำ พี่ขอแจ้งความประสงค์
ที่บ้านน้องใส่ในกระทง แล้วมีคนส่ง เอามาให้
เห็นไหม ทั้งสวย และยังได้ ทานข้าวในใบตองเป็นหญิงไทยโดยแท้เลยนะเนี่ย
ใส่ในกระทุงด้วย
อยากจะไปกินข้าวที่บ้านเขาสัก
โอ้ยต้องไปกิน
ไปด้วยกันไหม
ไปได้แต่ต้องไปกินแถวทางสามแพร่งนะ
จะไปกินทำไมตรงทางสามแพร่ง
เดี๋ยวก็รู้
ถ้าพี่อยากคุย กับเจ้า ทำอย่างไร เล่าช่วยบอก
ที่ต้องจุดธูปหนึ่งดอกน้องขอบอกจำไว้
ถ้าหากพี่ไป
คงไม่ได้กลับ
ถ้าพี่ไปหลับ
คงไม่ได้ฟื้น
ทำไมพี่ไม่ ได้ตื่น
มีใครฟื้นสักฝ่าย
พี่อยากอยู่เคียง งามชื่น
มีแต่ ไม่ตื่น กับตาย
เจ้ารู้หรือเปล่า เราจะเหมือนวัยวรนาถไม่คิดไม่ฝัน ว่าจะได้มาเจอกับสาวงามในป่าลึกแบบนี้ เจ้าอยู่ในป่าลึกแบบนี้คนเดียว คงจะเหงาแย่เลยใช่ไหม ถ้าหากว่า เจ้าไม่รังเกียจพี่ พี่จะขอพาเจ้า เข้าไปอยู่ในเรือนของพี่ และพี่จะยกย่องเจ้าเหนือทาสีทาสา ขนบธรรมเนียมทุกอย่าง พี่จะหมื่นวัยวรนาถ จะขอเป็นคนสอนเจ้าเองนะ ไปอยู่ด้วยกันกับพี่เถอะนะ โถ แม่คุณของพี่
โถ พ่อคุณของแม่
ผีอำ
เมื่อสักครู่นี้ เจ้าคงจะไม่รู้ ว่าจะตอบเรา ยังไงใช่ไหม เราเข้าใจ นี่คงจะเป็นครั้งแรก ที่เจ้าได้พบกับชายแปลกหน้า แต่ว่าเจ้าไม่ต้องกลัวนะ ข้าจะหมื่นวัยวรนาถ จะพาเจ้า เข้าไปอยู่ในเรือนและชีวิตของเจ้าจะมีแต่ความสุข เมื่อสักครู่นี้ เราไม่ถือ ขอเพียงแค่ให้พี่ ได้ดมกลิ่นดอกไม้ป่าสักครั้งหนึ่ง แค่นั้นก็พอแล้ว
อย่านะเอาไว้
อะไรวะ ผีผลัก โอ้
ถ้าเราได้ยินไม่ผิด เมื่อครู่นี้เจ้าเรียกเราว่าอไว เจ้าจะเรียกเราแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าเราเพิ่งจะรู้จักกัน มันไม่สมควร คนที่จะเรียกเราว่าอไว มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น คนคนนั้น ก็คือคุณแม่วันทอง เราจะถือว่าเจ้าไม่ได้ตั้งใจก็แล้วกัน ลืมมันไปซะเถอะ ไม่เป็นไรนะ คนเรามันก็มีผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น พี่จะไม่โกรธเจ้า ถ้าหากว่า เจ้าให้พี่ได้หอมแก้มเจ้าสักครั้ง และเจ้า จะไปอยู่ในเรือนของพี่ จะหมื่นไวยวรนาถ ไปกับพี่นะ
หยุดนะเอาไว้ ครานั้นนางเปรต สุริกาย แยบคาย เชิงดี ไม่มี สอง เห็นลูกชาย ลดเลี้ยว เกี่ยวขนม นางแผดเสียง ให้กอง พนม ไพร ร้องว่า ไว้ไว้ พระไว้ ลูก มาดูถูกแม่เล่น ก็เป็น ได้ ลูกหลัง ลูกหน้าแล้วว่าไป แม่ สาย คือเป็น ซึ่งมัน ดา แม่คือ วันทอง ที่ต้องโทษ พระองค์โกรธ ตรัสใช้ ให้ไปฆ่า ตายไป ใจยังผูก ด้วยลูกยา แม่มา หวังจะบอก ซึ่งร้ายดี ซึ่งตัวเจ้า จะไปทับ ศึกนี้คงจะยับ ดับเป็นพี ศึกร้ายหนักหนา สง่านี้ จงรอรี อย่าห้อง เข้าหักหาน ว่าพลางสูญหาย ไปตามเพศกลับเป็นเปรตสูงเยี่ยม เยี่ยมสวรรค์ วันทองกลายร่างกลับอายหายว่าพันเข้ากลางกัน ขัดขวาง หากใคร เอาไว้ ไม่เชื่อแม่ใช่ไหมลูก
คุณแม่ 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 คุณแม่
โอ้ย โอ้ย แม่
คุณแม่
แม่ไม่อยากให้ลูก เห็นเรื่องนี้ของแม่ แต่แม่ไม่มีทางเลือก
คุณแม่ครับ ลูกขอโทษ
เอาไว้เอ้ย ที่แม่มาในครั้งนี้ แม่หมายใจจะบอกกับลูก
คุณแม่
ว่าศึกครั้งนี้
ลูกขอโทษ
ลูกจะไปไม่ได้นะลูกเอาไว้ เพราะศึกครั้งนี้
คุณแม่
พ่อ
อีวันทอง มึงกล้าดียังไง หนีกูมาจากขุมนรก
พอแล้ว
คราวนี้ กูจะนำวิญญาณของมึง
ช่วย
ไปฝังไว้ใต้ฐานเทวทัต และดวงวิญญาณของมึง จะไม่มีวันได้ผุดได้เกิดอีกต่อไป ไปกับกูเดี๋ยวนี้อีวันทอง
ขอโทษ คุณแม่ คุณแม่ แม่ คุณแม่ คุณแม่ ลูกขอโทษ คุณแม่ คุณแม่ ลูกขอโทษคุณแม่ ลูกผิดเอง รักคุณล้ำฟ้า มาดาของลูก เห็นแม่ ลูกเป็นทุกข์ สถาน แม่กลายเป็นเปรต เพราะเหตุการณ์นั้น ผู้คน โจทย์ค้า นทั่วถิ่น แม่ยังรักลูก มากหลาย ถึงแม้ แม่ตายยังห่วง ลูกลายใจ ผิดใหญ่หลวง ตายแล้วยังห่วง ไม่สิ้น เมื่อยัง แม่อยู่ ก็ดูแล ตายแล้วเพิ่งเห็นแก่เหตุการณ์ ลูกกลับมาลืม แม่ท่าน คิดแล้วใจหวั่น ทวิน ลูกเหมือนคน เนรคุณ ไม่สร้างบุญ ให้แม่ แม่รักกรรม ยังแย่ เพราะเพียงกระแส ผิดศีล ลูกเหมือนคน มี กรรม มีเวรกรรม ติดตน เห็นแม่มาหาย ลงหน ลูกเหมือนคน ใจหิน ใจลูกช่างหยาบ บาปยำไม่เคย กรวดน้ำ ให้กิน แม่ ลูกขอโทษ ลูกผิดเองครับคุณแม่ลูกขอโทษ คุณแม่
ท่านแม่ทัพ
ลูกขอโทษ
อย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลยครับ อดีตเรากลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่ณตอนนี้พ่อขุนแผน ยังรอการช่วยเหลือจากพวกเราชาวกรุงศรีอยู่นะขอรับ
คุณแม่ครับ เอาไว้ลูกชนะศึกกลับมา ลูก จะสร้างบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่วันทองด้วยครับ
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ
เคลื่อนทัพได้
ดู